น้องจะมาร้องเพลงอะไรนะครับ
นี่
มันคอยดูแลและรักษาดวงใจครับ
ครับผมตามมา
อ่าน้องพร้อมหรือยัง
อ่ะ พร้อมยังครับผม
พร้อมแล้วครับ อ่าเชิญรับชมได้เลยค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือให้น้องด้วยครับ ครับผมตอนนี้ก็เพลงยังไม่พร้อมนะครับเรามาคุยกับน้องกันก่อนนะครับน้อง น้องอยู่น้องอยู่แถวไหนครับน้องอยู่ เออน้องอยู่โรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนสารสาสน์วิเทศเชียงใหม่ครับ
ครับน้องเรียนศึกษาอยู่ที่โรงเรียนอะไรนะครับขออีกรอบครับพี่ฟังไม่ไม่ถนัดครับ
โรงเรียนสารสาสน์วิเทศเชียงใหม่ครับ
ครับตามที่น้องพูดนะครับ <laughs> ครับ พร้อมหรือยังครับดนตรีพร้อมหรือยังครับ ครับรออีกสักครู่นะครับเดี๋ยวก็จะได้ จะได้รับแต่ตอนนี้เรามาถามน้องกันต่อนะครับเพื่อไม่ให้ น้องอยู่เรียนอยู่ปอะไรแล้วครับชั้นอะไรแล้วครับ
เคจีสามทับสามครับ
ครับผมอนุบาลสามนะครับ ทางเทคนิคว่าไงครับผมตอนนี้ โอเคแล้วนะครับตอนนี้เรามารับชมเสียงเพลงจากน้องนะครับได้แล้วครับ
ฝากหัวใจให้กันเอาไว้ก่อนที่เราจะต้องห่างเหินไป เผื่อว่าเราลำบากอยู่หนใดหัวใจก็ยังมีคน ดูแล อาจจะมีบางคราวเราพบ ไปไหมเกิดวันไหวไปตามภาษาคนใกล้กัน แต่เรายัง มีใจ กันไว้ไม่หวัดหวั่นจะไม่เหลือดวงใจที่คิดเพื่อใคร สิ่งที่ฉันต้องการคือ ให้เราคอยดูเสมอหากเราเพ้อลืมไปแล้วดวงใจจะหาย มันคอยดูแล และรักษาดวงใจ เก็บเอาไว้จนวันที่ฉันเคียงคู่เธอ ฝากหัวใจ ให้กันเอาไว้ก่อนที่เราจะต้องห่างเหินไป เพื่อว่าเราลำบากอยู่หนใดหัวใจก็ยังมีคนดูแล อาจจะมีบางคราวเราพบ ใครใหม่เกิดวันไหวไปตามภาษาคนใกล้กัน แต่เรายังมีใจ ไว้ไม่หวาดหวั่นจะไม่เหลือดวงใจที่คิด สิ่งที่ฉันต้องการก็คือ ให้เราคอยดูเสมอ หากเราเพ้อลืมไปแล้วดวงใจจะหาย มันคอยดูแล และรักษาดวงใจ เก็บเอาไว้จนวันที่ฉันเคียงคู่เธอ สิ่งที่ฉันต้องการก็คือ ให้เราคอยดูเสมอ หากเราเพ้อลืมไปแล้วดวงใจจะหาย มันคอยดูแล และรักษาดวงใจ เก็บเอาไว้จนวันที่ฉันเคียงคู่เธอ
อารมณ์ณบัดนี้ หัวใจชักคันลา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 เล่นสวยเข้าตาซะจนจับใจ โว้โอ เธอเนียนมากไปมั้ง จะปล่อยไปฟรีๆได้ไงสวยใจละลายสวยใจละลายละลาย จะซ้ายทีขวาทีมุมเงยมุมช้อนมันเริ่ม จะเจออยู่ก็กลัวเดี๋ยวใครมาซิวไปซะ แจมแจดำแจมว้าวและบัดนาวนั้นโดน และสวยไม่ยอมฟังใคร มีปุ่มกดไลค์ไหมเธอนี่ก็ดึกแล้วน้อยอยากขอเป็นเพื่อนไม่ว่ายังไงจะไม่ยอมลาเลือนให้กลับบ้านเป็นเพื่อนเอาไหม รอจนบัดนั้น ฉันมัวละลาละลันอาชาเล่นสวยเข้าตาสวยเกินห้ามใจ โอ้สวยเกินปัง เธอจะมาไปไหม จะขอแจมหัวใจสักทีสวยเกินบรรยายสวยเกินบรรยายละลาย จะซ้ายทีขวาทีมุมเงยมุมช้อนมันวอนให้เธอตัว จะเชยอยู่ก็กลัวเดี๋ยวใครมาซิวไปซะ แจมแจดำแจมว้าวน้ำบัดนาวนั้นโดนใจ และสวยไม่ยอมฟังใคร มีปุ่มกดไลค์ไหมเธอนี่ก็ดึกแล้วน้อยอยากขอเป็นเพื่อนไม่ว่ายังไงจะไม่ยอมลาเลือนให้กลับบ้านเป็นเพื่อน เอาไหม โอ้บัดนั้นบัดนาวในฝ่ามือเนื้อคู่อาบน้ำท่าไหนกินข้าวกับอะไรทำไมสวยจัง จะซ้ายจะขวาจะหน้าจะหลังมันโดนไปทุกอนูเอชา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 เช็คชาไม่ได้แล้ว จะซ้ายทีขวาทีมุมเงยมุมช้อนมันวอนให้เธอ ตัว จะเชยอยู่ก็กลัวเดี๋ยวใครมาซิวไปซะ จำจะดำจำว้าวและบัดนาวนั้นโดนใจ และสวยไม่ยอมฟังใคร มีปุ่มกดไลค์ไหมเธอนี่ก็ดึกแล้วน้อยอยากขอเป็นเพื่อนไม่ว่ายังไงจะไม่ยอมลาเลือนให้กลับบ้านเป็นเพื่อนเอาไหม
ครับสุดยอดจริงๆเลยนะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องๆนะครับโอ้สำหรับความสามารถนะครับตอนนี้รับรางวัลกันก่อนนะครับ ความสามารถสุดยอดขนาดนี้นะครับ เราก็มีรางวัลสำหรับแดนเซอร์ด้วยนะครับ
ขอเสียงตบมือหน่อยค่ะ
จำหลักนี่เหรอ